สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ pokerogue และ RANDOMROGUE นะฮะ มา เรามาเริ่ม run กันเลยดีกว่า โอ้ยหวังว่าวันนี้จะไปได้ไกลนะ ขอ เทพเจ้าสักตัวได้ไหมฟิซงฟิเซอร์อะไรเงี้ยไม่เคยเห็นเลย เนี่ยอย่างเงี้ย เท่ๆอย่างเงี้ยไม่มาเลยฟิเซอร์นี่มัน base special attack ป่ะใช่ใช่ใช่ ไม่เคยเห็นนะอืมมาหน่อยนะอืม อ่ะไปตัวแรกฮะ อ่าคล้ายๆฟิเซอร์เลยสีฟ้าเหมือนกันมีปีกด้วย <laughs> โอเคตัวที่สองฮะ อ่า มาอีกแล้ววิทิว โอ้โห แมลง I love you นะฮะ น้องแบบทำท่าแบบ I love you บนหัวนะ เออตายแต่ละตัว ถ้าผมเลี้ยงตัวเนี้ย มันจะรอดหรอวะเอาจริงตัวนี้มันถึกนะผมว่ามันน่าจะยืนได้แล้วก็แบบ ช่วยทีมได้อะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเลี้ยงตัวนี้แหละ ตัวอื่น ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะ ไปลุยฮะ รัตตะ ต่อไปนี้เราต้อง มีบอลเสมอนะ ผมต้องเช็คตัวเองนะ ว่าเราต้องมีบอลนะ เฮ้ย X Attack เนาะตัวนี้ เราไม่ใช้ซูเปอร์โลนะเพราะว่า ในตี้เราไม่มีตัวไหนต้องเก็บนะ อ่ะเราจะ ต้อง โคฟตัวเองไว้ก่อนนะว่าแบบต้องทำอะไรบ้างนะ รีบอัพไม่ยอมมานะ โอเคได้หนูไม่มาหนูก็ไปซะ โปเกบอลไว้ก่อนนะ จริงจังว่ะจริงจังว่ะผมจริงจังว่ะ ตัวบางเฉียบเลยตัวเนี้ย บาง โอ้นักเก็ตหรืออะไรแคนดี้เดี๋ยว แต่เวลยังไม่อัพเลยอะ เอานักเก็ตแล้วกันนะ โหโดนทีละหกนะ ทุกตาเหมือนกันตัวบางเฉียบเลย Charge Beam อะ เป็น special attack เลยนะ อ่าแล้วเรียนไม่ได้ด้วยประเด็น Actually นะ ลองดูนะว่าตัวเดียวไหวไหมนะ มันต้องไหวดิวะ วันนี้ถ้าจบเร็วนะ ไม่เกินยี่สิบห้าด่านอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมแถมให้อีกรันนะ เอาแบบต่อในคลิปนี้ไปเลยนะ เดี๋ยวผมขึ้นเป็นรันคู่นะ เพราะว่าวันนี้เวลาผมน่าจะเหลือ ผมมีเวลาว่างอยู่ค่อนข้างเยอะ Special Defense หรือลบบอลเดีย เอา ลบบอลก็อยากได้ Special Defense ก็จำเป็น Special Defense ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาตายด่านแปดนะ เราต้อง ตัวนี้มันใช้ไม่ได้หรือเปล่า โอ้ตัวบางมาก เฮ้ย เมื่อกี้นิสัยอะไรอะดูไม่ทัน อืม Special Defense นะ ด่านเจ็ดละ มีแต่โปเกมอนธรรมดาบินนะ เหมือนเขาเซตมา เหมือนบอทจะเซตมาให้เราแบบ จับโปเกมอนธรรมดาไปเยอะนะ แล้วคู่แข่งก็จะเอาโปเกมอนต่อสู้ออกมานะ ตัวนี้เพิ่ม defense นะ อืม ไหวปะวะ งั้นเราอย่าไปเล่นตามตามที่บอทเขาตั้งมานะ โอเค ต้องใช้รัว มา มาดูกันว่าไหวไหมนะ ไม่ไหวก็แตกกันนั่นแหละ ก็เล่นอีกรันหนึ่งนะ โปเกมอนไฟนะ เฮ้ย พอได้อยู่อะ อืม จิกก็เบา ดิสมาไว้แล้วกันนะ โอ้แล้วตีที่หลัง ฮะ แล้วถ้า ถ้าจิก แรงกว่าเหรอ งานเข้าแล้วฮะ ดูไม่ดีเลยอะ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนตัวกันนะ อ่า ตัวนี้มีธาตุผีสิงหรือเปล่าวะ มีไซเวฟ สตอร์พาวเวอร์ อ่า เอา เอาเพทิลไปสั่งเวยตัวหนึ่ง เพทิลหนู ทำอะไรได้บ้างเนี่ย แอปซอฟอะ มันหน้า ฟอร์วอน about เป็ก เขาจะใช้เป็กให้เรานะ เมื่อกี้มัน ฟอร์วอน มาแล้ว ฮิปโนซิสนะ อ่า หลับอยู่ เราจะได้เลือดอยู่แล้ว สตอร์พาวเวอร์เหรอ อยู่ท่าเดียวด้วย My God ท่าเดียวฮะ ท่าเดียวก็ต้องใช้นะ ระหว่างหลับเนี่ยใช้ไปก่อนนะ เออ ยังหลับอยู่ยังหลับอยู่ เออ ถ้าจะตื่นละ จิก ไม่ตาย ไม่ตาย เฮ้ย มุนนา โอเค มุนนาดึงกลับมาได้แล้ว เฮ้ย อืม ถ้ามุนนาเลี้ยงได้แล้วอาจจะใช้ซูเปอร์รัวนะ อืม มา โอ้เราก็มีเจอโปเกมอนไฟฟ้าด้วย พาวมี่ควรจับนะ เอาจริง เดี๋ยวเราจับพาวมี่กัน เดี๋ยวหลับมันไว้ก่อน สมาร์ทไว้ โหเบาจัดเลยอะ เบาแบบ อ้าวเบา วอบูมมันตีเบามากเลยอะ ตีเบาขนาดนี้วะ ฮิปโนซิส ไม่โดนนะ เปลี่ยนตัวกัน โอ้ย คิวแท็กก็แรงแล้วด้วย แต่อันนี้ผมเปลี่ยนตัวเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเราต้องเอาชัวร์นะ เออสปอร์ต บักไบไม่น่าเข้าเลยว่ะ แต่ก็ต้องบักไบแหละ เปลี่ยนตัวกันเดี๋ยวแตก ฟิตเมอร์ไป เฮ้ย จับเลย เลยแค่นี้ โอเค มีสแตติกนะ แต่ว่าเหมือนจะ เหมือนจะเราจะยังไม่โดนนะ เฮ้ย เดี๋ยวนกของคู่แข่งอ่ะมันจะใช้ perk ได้ ไอ้นกตัวเนี้ยมันตีแรงอยู่อะ เราจะต้อง buff ทีมให้แข่งกว่านี้โปเกมอนพืชนะ พืช fairy อะ แข่งเป็นไฟ ไฟกับบิน ไฟกับบินแล้วอาจจะต้องหาโปเกมอนพวกธาตุหิน ธาตุดินอะไรเงี้ย แล้วก็อนาคตมันจะมีธาตุต่อสู้เพิ่มเข้ามาด้วยนะ เอ้ย ธาตุ dark สิ อาจจะต้องหา fairy เพิ่มมานะ โอเค คอตตานี่ special attack ด้วย โอเค ของดีอยู่ฮะ แพ้รัตตาเลย เฮ้ย เหนื่อยได้ได้ได้ จริงจังจังเลยวันนี้ วันนี้ต้องไป ร้อย ห้าสิบไปได้นะ หรือเปล่า จะไปได้หรือเปล่า มีแต่จิกอ่ะ น้องมีแต่จิก คือ จับดีกว่า เออ ยังจับได้อยู่ ไม่เอานะ เอา candy เฉยๆนะ ควรเลี้ยงพาวมี่นะ เอาไปเจอกับ ไอ้ตัวนั้นได้อยู่นะ ตัวบินอะ พาวมี่ก็น่าเลี้ยงนะ เอาพาวมี่มาเลี้ยงดีกว่า พาวมี่มี Thunder Shock ด้วย อืม โอเค แจ๋ว พาวมี่แจ๋ว จับเลย จับได้นะนะ เออ ลูกีดี้สปีดนะ น่าสนใจ เอาวิสเปอร์ออก ไอ้ ไอแคนดี้ พามีต้องโหดนะ อุ้ยเจออะไรอ่ะ อีเวนต์ double battle หรอ โอ้โหเว้ย แล้วส่งมาสี่ตัวนะ เหมือนแกล้งอ่ะ เกม เฮ้ย เกมนี้มันแสบอย่างวะ ลูกินี่แตกอะ เกมแสบเกิน Thunder Shock ขวาอีกรอบนะ แล้วก็จิกซ้าย อันน่ะ เปลี่ยนตัว ก็แรงอยู่ดีอะ นะ อัลเกิลบักลด Special Attack อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว อืม ถ้างั้นใช้เป็น Quick Attack แทนนะ ก็ยังเบาอยู่นะ โอเค ได้มาตัวนึงแล้ว เราต้อง save พาวมี่นะ ต้องเปลี่ยนตัว อ้าว พาวมี่กูโดน Struggle Bug ตาย อืม ไม่ต้อง save แล้ว เกมมันกวนประสาทดีนะ Low Kick อะ Store Power ตัวซ้าย อีกตัวขวา อ่ะ เปลี่ยนตัวอีก แสบจัด แสบจัด เกม กลับมาให้ผ่านเลยงั้นเถอะ โอ้โห แล้วควรก่อนด้วยนะ ไอ้นกนี่มันถึกอย่างเดียวเลยนะ ไม่เอาอะไรเลย ถึกอย่างเดียวเลย นกทำไมหนูถึกอย่างเดียวอะลูก อ่ะหลับอยู่นะ เออเขาเหลือตัวหนึ่งปะ เฮ้ยเรียนไซบีมแล้ว เอาละมีประโยชน์ละ น้องมุนนา มุนนารัก เออ ไซบีมโชว์ไปดิ เฮ้ย โดนจิกตายก่อน เกือบแล้ว เวลเก้าแล้วฮะ เผามีก็ตาย อุตส่าห์ให้แรงแคนดี้ไป โดนแมลงฆ่าตายซะนะ มันจะบ้า สวาบูนายจะเก่งขึ้นไหมเนี่ย โอ้โห แอทแทกสิบเจ็ด ถึกอย่างเดียวเลยเว้ย จะบ้า โอ้ my god ธาตุมืด ธาตุมืดต้องเจอ เดี๋ยวไซบีมขวาแล้ว แล้วก็ Decimal ไว้ อ่า เหมือนจะแรงนะ แต่ไม่แรงเลยฮะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้แรงอยู่ ไซเวฟแรงอะ ไซเวฟแรง ไซบีมโคตรแรง แต่ไอตัว ขวาไปฟูลี่แอทแทกแล้วกัน อ่า โอเค ได้เรื่องอยู่อะ ได้เรื่องที่แปลว่า ได้เลือด แซนแอทแทกแหละ เหลือสามลูกนะ บอล เหลือสองลูกละ เฮ้ย สแตทดีอะ แทนลูกิดี้แล้วกันนะ ตอนนี้ตัวไหนที่แบบตายต้องเอาออกก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้เวลนะ แล้วมันจะช้าช้า ลัมเบอรี่ บอลเหลือสองลูก ไซบีมซ้าย แล้วก็ฟูลี่แอทแทกซ้ายไปด้วยเลย ซ้ำนะ โอ้โห หลบ อ๋อ มันตีมิดนะ แอคมันโดนลบอยู่ โอ้ย โลเอาไปอีก หลับขวาก่อนเลยดีกว่า แล้วก็ฟูลี่แอทแทกซ้ายอะ โอ้ ตีว่าว ตีว่าวยาวเลยอะ โอ้โห ฮิปโนว่าวอีก จะบ้า เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย คาตานี่มา เราจะตีว่าวอยู่ปะเนี่ย โอเค เราได้แค่สองฮิตด้วยนะประเด็น โอ้โหแล้วลงมาโดนกัด เฮ้ยโลเอาว้าว สวย Helping Hand นะ แล้วก็ Dismal Voice นะ อันนี้แรงชัวร์ เออ แรงไหม แรงแหละ เอ่อ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เหลือตัวเดียวแล้ว แมลงน้อยก้อยใจ บักไบ บูเรียแท็กอะ ขอเกินสองทีได้ไหม บูเรียแท็กนี่เขาให้สองถึงห้า แล้วมันสองตลอดเลย เออ ได้มาหนึ่งลูกฮะ บีดูไปแล้ว เฮ้ย โคตรถูกจังโว้ย แม็กรีวิวมันเปลืองนะ เอานักเก็ตแล้วกันนะ อีวุย เฮ้ย โอกาสที่เราจะเฉิดฉายมาแล้วฮะ แต่ว่า แต่ว่าเรา ต้องเคลียร์ปิกาจูก่อนนะ ถ้าเราจะจับอีวุย เราต้องเคลียร์ปิกาจูก่อนนะ เคลียร์อย่างด่วนเลย ไม่ได้ไม่ได้ค่อยๆเคลียร์ด้วยนะ ต้องรีบเคลียร์เลย เพราะมันตีแรงโคตรๆนั่นไง เออสี่ทีมันต้องงี้ โอเคฮะ บักไบไปเลย แล้วก็ เปลี่ยนตัวเอามูนามา forward double team โอเค ไหน double team ไหน double team ตลก tackle ก็ Hypno อีเวีย โอ้โห โคตรแรงเลยค่ะ เอาละ มีแววโดนอีวุยฆ่ายกตี้ฮะ จะจับอีวุย โดนอีวุยฆ่า แถมติด ชาอีก เชี่ยงานเข้าแล้วเนี่ย อันนี้มีแววเนี่ย มีแววนะหนู ต้องตีแล้วจับ จับเลย ไม่มีโอกาสแล้ว เป็นการจบแล้วหกด่าน เรียบร้อย เป็นไงล่ะ จับอีวุย เรียบร้อยเลยครับ ส่งอีวุยมาคู่กับปิกาจู โอ้โห อยากเอาเกม เฮ้ย โอเคครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันเราต่อไปฮะ